เด็กๆพบกันในหมวดชีวิตประจำวันนะคะ วันนี้ครูเก๋จะมานำเสนอกิจกรรมนะคะ การตักค่ะสืบเนื่องจาก เรานะคะเคยตัก เมล็ดถั่วนะคะ แล้วก็ตักข้าวนะคะ วันนี้ครูเก๋ก็เลยมานำเสนอให้เด็กๆได้ตักสิ่งที่ มีความละเอียดมากกว่านะคะ ก็คือเราจะมาตักแป้งกันค่ะเด็กๆค่ะ ค่ะอุปกรณ์ของครูเก๋วันนี้นะคะก็คือ มีแป้งค่ะนะคะ แป้งที่เราใช้ทำขนมนะคะ แป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเจ้าหรือแป้งอะไรก็ได้นะคะ ที่มีอยู่ที่บ้านที่สำหรับใช้ทำขนม เรามาตักกันเลยค่ะเด็กๆ ค่ะ เราจะตักกลับกันนะคะเด็กๆ ค่ะวัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้นะคะที่เด็กก็ได้ตักนะคะ ใช้มือและตาที่ประสานสัมพันธ์กันนะคะ เด็กๆมีสมาธินะคะ ในการตักตักโดยไม่หกเลยค่ะนะคะ แล้วก็เด็กๆก็สามารถนำกิจกรรมนี้นะคะ ไปใช้เชื่อมโยงในชีวิตประจำวันของเราได้ค่ะ